สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องปาล์ม channel นะครับผมมา วันนี้ก็มาอยู่กับ เอ็ม บี พี แปดแปด มาอยู่กับ สล็อตค่ายจิลินะครับ ไม่ใช่ชิมินะ มา มาอยู่กับ เกมโลมาอีกครับผมมา มาวันนี้จะเข้ามือไหมวันนี้ก็จัดไปเลยครับผม bet ร้อยห้าสิบเอาแตกไปหนึ่งทีห้าสิบบาทโอ้โห มา มาที่ทุนสี่พัน ยังไงดอกนี้โอ้โห พันห้าน้องว่าไงวะโอ้โห เรียบร้อยครับผม อือหือ big win ไปหนึ่งทีครับผมไป ไป ต่อกันเลยครับผมอือหือ มาห้าสิบบาทอีกที โอ้ ร้อยห้าสิบไม่ไหล ไปครับอางุ่นอางุ่นอางุ่นต้องมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหสองร้อยครับผม เอาโลไปอีกหนึ่งทีอืมห้าสิบบาทอีกทีเอออีกครับผมร้อยหนึ่งครับผม โอ้โหเอาเรื่องอางุ่นมาเอาจังหวะนี้ ยังไงอืมห้าสิบบาทครับผมเออ มาอืมแตกไปอีกห้าสิบ มาอืมเฮ้ย มามา เจกันไปหนึ่งดอกอือ ร้อยห้าสิบมาจัดมาเออหนึ่งร้อยบาทโอ้โห มา มาหน่อยโอ้โหยังไม่มามาหน่อยเออเอาโล่ไปอีกหนึ่งร้อยอางุ่นอีก อืมห้าสิบบาทโอ้โห มาโอ้โห อืมอางุ่นครับผม ห้าสิบ โอ้โหไม่ไหล ทำไมมันไวจังโอ้ มา โอ้โหกดออโต้มันก็จะไวเป็นพิเศษแบบนี้แล้วนะครับผม โอ้ไปอืม เออห้าสิบบาทโอ้โห ยังเบาอยู่ครับยังเบาอยู่ ไปต่อครับ อืมไม่มา มาดอกนี้ยังไง เออห้าสิบบาท โอ้โหองุ่นถ้าออกช่องแรกนี่ กินยาวๆเลยนะครับผมเออโลไปหนึ่งทีโอ้โหเจ็ดร้อยห้าสิบดอกนี้ รู้เรื่อง เอาองุ่นอีกหนึ่งที หนึ่งร้อยโอ้โห ไปต่อครับ อือหือ มาองุ่นโอ้โหดอกนี้เออสามร้อยเจอกันอีกหนึ่งที หนึ่งร้อยบาท โอ้โห รู้เรื่องครับผม ไปต่อ องุ่นโลเออร้อยห้าสิบเบาครับยังเบาอยู่ หัวสิงโตมาหนึ่งร้อย โอ้โห แหมภาคตามเทพไม่ทันเลยครับผมมัน หมุนไวมากเออองุ่นอีกร้อยเออ สวยครับผมสามร้อยเข้าไปแล้ว โอ้โหได้ไปห้าร้อยครับผมโอ้โหเจกันไม่ให้เฉยเลย เออเอาดาบไปอีกหนึ่งร้อย โอ้โลมา ร้อยห้าสิบ อะไรเขาเรียกว่าอะไร ไม่รู้ครับผมเรียกไม่ถูกครับผม โอ้โห มาโหดมายับจริงๆยับจืนหมดแล้วครับผม เออสวยครับผม หมุนฟรีสิบครั้งครับผมมา มาดูครับผม จะทรงคือไหม <laughs> มา โอ้เจกันดอกนี้เท่าไรหนึ่งร้อยบาทโอ้โห โอ้โหหมุนฟรีไม่ค่อยแตกเลยสงสัยชอบเสียตังมาโอ้โห ไม่ไหวไม่ไหว อือหือ เอาดอกนี้ดอกสุดท้ายโอ้โหสี่ร้อยห้าสิบ ยังเบาอยู่ครับยังเบาอยู่ โอ้โห ได้ไปทั้งหมดเท่าไหร่ได้ไปพันห้าครับผม โอ้โหก็แตกไปพันห้าร้อยนะครับผม โอ้โห ไปต่อดีไหม เดี๋ยวคิดก่อนครับผมมา จัดเลยดีไหม จัดเบ็ดสามร้อยเลยดีไหมท่านผู้ชม <laughs> มา ไม่มีอะไรจะเสียแล้วจัดบิดสามร้อยเลยดีไหมท่านผู้ชม ขอคิดก่อนครับผม เดี๋ยว ขอ ทบทวนบวกลบคูณหารก่อนนะครับ ว่ามัน จะหมดตูดไหม <laughs> มา นะ จัดไปครับเบ็ดสามร้อยมาเพื่อท่านผู้ชมครับผม <laughs> มาหมดตูดไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเติมใหม่เอา อืม โอ้โหลูถ้ามาช่องแรกนี่เรียบร้อยเลย เอาได้อยู่ครับผมโอ้โหดอกนี้ หนึ่งพันห้าร้อยโอ้โหอางุ่นไปอีกหนึ่งที่เป็นไงสามร้อยโอ้โห ไปต่อครับ อางุ่นอีกแล้วมา เออสองร้อย เบาครับผมยังเบาอยู่อือหือขอแบบหนักๆกว่านี้ได้ไหมเออ ไม่หนักเท่าไหร่ครับร้อยเดียวโอ้โห ยังไม่หนัก อือหือ อางุ่นโอ้โหสวยครับผม อือหือ ไป เออ สองร้อยองุ่นอีกหนึ่งทีแชร์กันอืมสองร้อย โอ้โห เบาครับผม แทงไปขาดทุนไปหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โห มาบังนี้เท่าไหร่เออหนึ่งพัน หนึ่งร้อย เอาพันสองเข้าไปแล้ว โอ้โหไม่ไหลซะด้วยโอ้โห ก็ตอนนี้ก็ได้ไป หกพันสองร้อยห้าสิบบาทครับผมงั้นก็เอาเท่านี้นะครับผมเสาๆที่แปลว่าพอก็ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม